สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าแฟนผีทุกท่านเลยนะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับสรุปข่าวแมนยูประจำวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับเกาะติดข่าวสารประจำวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันวันนี้จัดไปเต็มๆเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนะครับมาหลายดีลมากไม่ว่าจะเป็นป็อกบา ดาโลซานโชกามาแวงกาวารานมาครบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยครับกันโตน่าเจ้าเก่าแล้วก็มีสปอนเซอร์เป็นยาถ่าย123นะครับใครต้องการจะสั่งซื้อก็สามารถติดต่อไปที่3ช่องทางในภาพได้เลยมี Facebook Line แอดและเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่อยากจะแนะนำครับสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันนะครับต้านเชื้อไวรัสผลิตจากกระชายขาวแล้วก็ถั่งเช่าสั่งซื้อได้ผ่านทาง3ช่องทางเดียวกันนะฮะ มาติดตามข่าวกันนะครับล่าสุดนักเตะของแมนยูได้เดินทางไปถึงเมืองเซอรีนะครับซึ่งเป็นบริเวณทางตะวันออกเฉียงใต้ของอังกฤษแล้วเพื่อเข้าแคมป์ pre-season นะครับก่อนต้องลงฟาดแข้งกับ Queen's Park Rangers ในคืนวันเสาร์นี้นะครับก็จะเป็นการอุ่นเครื่องนัดที่2นะฮะโดยตอนนี้ขุมกำลังของเรามีรวมแล้ว27 คนในแคมป์นะครับตอนแรกเราจะเก็บตัวอยู่แค่แคริงตันเท่านั้นในสนามซ้อมปกติแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ตอนแรกเรามี25 คนนะแต่ว่าข่าวดีคือล่าสุดสกอตต์แมคโทมิเน่กับแดเนียลเจมส์กลับมาจากการพักร้อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์จะได้เห็นทั้งคู่เนี่ยลงสนามในคืนวันเสาร์นี้เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น2แข้งจากทีมชุดใหญ่ลงแบบเต็มๆไปนะก็ตกรอบจากยูโรมาใกล้ๆกันทั้งคู่นะครับแต่ที่น่าสงสัยเลยก็คือในการประกาศรายชื่อหนล่าสุดนี้ยังไม่มีชื่อของดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับอองโตนี่มาร์เซียลในการประกาศนะครับก็แปลว่าอาจจะยังไม่ฟิตพอในการกลับมาซ้อมก็เป็นไปได้ แต่ไม่เป็นไรครับเกมนี้ก็น่าจะยังคงเป็นโอกาสของดาวรุ่งเด็กๆเยาวชนกันต่อไปเหมือนเกมที่แล้วหวังว่าเราจะได้เห็นฟอร์มของแต่ละคนเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนนี้แหละฟาคุนโด เปเอสตรีนะครับหรือว่าจะเป็นโชลาโชรีทีเร่ ฮันนิบาลเมชบรีหรือว่าโจฮูกิลนะครับโดยเฉพาะโจฮูกิลเนี่ยที่ เกมล่าสุดยังบทบาทน้อยสัมผัสบอลน้อยนะครับยังไม่มีโอกาสได้จบสกอร์เลยก็หวังว่าจะเค้นฟอร์มตัวเองได้เพิ่มขึ้นในเกม วันเสาร์นี้นะครับติดตามมาได้ผ่าน MUTV ครับ ช่องทางถูกลิขสิทธิ์ของแมนยูนะครับ มาติดตามในดีลของปอป็อกบากันต่อหน่อยนะฮะล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลมาจากมาร์คออกเดนครับผู้สื่อข่าวอาวุโสของฝั่ง ESPN นะครับถ้าเกิดจะนับเป็น tier เนี่ยให้ประมาณ tier 2 กว่าๆแล้วกัน เขาก็รายงานออกมานะครับบอกว่าตอนนี้แมนยูยังไม่ทราบทิศทางของปอป็อกบาเลยนะฮะยัง blank ยังล่องลอยมากๆและก็แทบไม่มีแนวโน้มว่าป็อกบาต้องการจะต่อสัญญากับทีมออกไปนะครับเหมือนสัญญาฉบับใหม่จะยังไม่ขยับเลย แต่ในอีกมุมนึงนะครับ ก็ไม่มีแนวโน้มในการถูกขายเช่นเดียวกัน เพราะว่ายังไม่มีทีมไหนที่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยของนักเตะได้นะครับคือเขาคาดว่าป็อกบากับสัญญาฉบับใหม่เนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่กับทีมไหนก็ตามจะเรียกค่าเหนื่อยที่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งมันแพง ถ้าเกิดเลือกอยู่แมนยูต่อเนี่ย ผมเชื่อว่าแมนยูจะพยายามกระเบียดกระเสียนในการจ่ายให้ได้นะครับ 300,000 ในการรั้งนักเตะแต่ถ้าเกิดไปทีมอื่นเนี่ยโหเขาต้องคิดหนักนะครับว่าจะจ่ายไหวหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะครับแมนยูต้องปวดหัวแน่ๆนี่เขาเขียนพาดหัวเอาไว้เลยว่า Nightmare ของแมนยูเพราะว่า ถ้าเกิดนักเตะเลือกอยู่กับเราต่อไปอีก1ปีเนี่ยจนหมดสัญญานะครับสุดท้ายแมนยูก็ต้องยอมปล่อยนักเตะแบบฟรีๆไม่มีค่าตัวกลับคืนมานะครับ แล้วข่าวในซัมเมอร์นี้ก็อาจจะเริ่มเงียบลงนะครับเพราะว่าอยู่ต่อ แล้วข่าวป็อกบาเนี่ยอาจจะไปหนักอีกรอบหนึ่งในช่วงต้นปีหน้าช่วงมกราคมนะครับที่นักเตะสามารถเริ่มเจรจาย้ายทีมล่วงหน้าได้แล้วตามกฎบอสแมนนะครับโอ้โหอันนี้คือ Nightmare Scenario ที่แมนยู ไม่อยากจะพบเจอนะครับเสียฟรีเนี่ยมันไม่คุ้มแน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวรอดูว่า โซชาจะมีความสามารถในการโน้มน้าวป็อกบาให้ต่อสัญญาฉบับใหม่ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับอย่างน้อยต้องต่อให้ได้เพื่อคงราคาคงค่าตัวนักเตะเอาไว้นะฮะ ส่วนในกรณีของดิโอโก ดาโลครับที่ยังไม่กลับมาร่วมแคมป์ก็มีกระแสข่าวต่อเนื่องว่าจะย้ายทีมนะครับ เอาเกี่ยวกับเรอัลมาดริดก่อนนะครับตอนแรกก็มีข่าวลือว่าคาร์โล อันเชล็อตติกุนซือคนใหม่แกะกล่องของมาดริดอยากจะได้ดาโลไปใช้งานนะครับแทนที่ของอัลบาโร โอดริโอโซลา แต่ถ้าเกิดอ้างอิงจากฟาบริโซ โรมาโนในการรายงานหนล่าสุดนะครับเขาบอกว่า ไม่มีอะไรในกอไผ่ระหว่างแมนยูกับมาดริดเลยในดีลนี้ไม่มีการเจรจากันเพราะว่าเรอัลมาดริดไม่ได้ต้องการแบ็คขวาคนใหม่นะครับเพราะก็มีพอใช้อยู่แล้ว ฉะนั้นข่าวกับมาดริดเนี่ยขอให้คิดว่าเป็นข่าวลือไปก่อนปัดตกไปก่อนนะครับอันนี้คือโรมาโน่เขาพูดออกมา แต่ถ้าเกิดจะเอาทีมที่มาเชื่อมโยงกันหนักๆในวันนี้เลยก็จะกลายเป็นเอเวอร์ตันนะครับของราฟาเอล เบนิเตสซึ่งเป็นการรายงานของ tier 1จากฝั่งนั้นด้วยนะฮะ นักข่าวคนนี้ที่รายงานมีชื่อว่าแพทริก บอยแลนด์นะครับเขาเป็นนักข่าวของ Athletic UK ที่ประจำการอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลนะครับก็แน่นอนว่าเป็นเมืองเดียวกับเอเวอร์ตันเป็นการเกาะติดข่าวทอฟฟี่โดยเฉพาะนะครับ เขาก็ระบุออกมาบอกว่าตอนนี้เอเวอร์ตันต้องการคนที่จะเข้าไปแทนที่ของเชมุสโคแมนนะครับแบ็คขวากัปตันทีมที่ก็อายุมากแล้วนี่แหละใครจะเหมาะสมไม่กว่าดาโลนะครับที่ก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาบ้าง โดยเอเวอร์ตันตอนนี้ list ดาโลเอาไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกแน่ๆนะครับ แต่ก็ยังคงอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาเพราะว่าก็มีตัวเลือกอีกหลายคนที่สามารถดึงมาร่วมทีมได้นะครับดาโลก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ต้องคิดไว้ก่อนนะเพราะว่าดาโลจะมีค่าตัวประมาณ20ล้านปอนด์นะครับถ้าเกิดเอเวอร์ตันจ่ายไหวก็จัดไปแมนยูน่าจะพร้อมปล่อยเหมือนกัน ส่วนในฝั่งของขาเข้านะครับอันนี้เป็นเรื่องน่าชื่นใจที่ต้องเอามาพูดถึงกันในวันนี้นะฮะ ก็ใครที่ตามข่าวในเพจกันโตน่าก็อาจจะได้เห็นกันไปแล้วบ้างนะครับเมื่อคืนนี้ฟาบริโซ โรมาโน่ได้มีโอกาสไปให้สัมภาษณ์เอาไว้กับ The United Report นะครับเป็น Twitter รวมข่าวของแมนยูเจ้าหนึ่ง โดยที่เขาก็ได้เปิดเผยสิ่งที่ซานโชพูดเอาไว้ในการประชุมกับบอร์ดบริหารของดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับพูดเอาไว้ก่อนจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้น ซานโชพูดกับดอร์ทมุนด์เอาไว้บอกว่าผมขอไปแมนยูนะมันถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วมันมีข้อตกลงที่ว่าถ้าข้อเสนอที่เหมาะสมมาถึงเนี่ยผมจะมีสิทธิ์ได้ย้ายแต่ขอเถอะรอบนี้จริงจังเลยผมอยากจะไปจริงๆอยากจะย้ายแล้วนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เปิดเผยออกมาให้เราได้ชื่นใจกันนะครับว่านักเตะก็ มาด้วยใจอยากจะมามี passion นะครับอยากจะมาร่วมงานกับโซชาแล้วก็ สวมเสื้อปีศาจแดงก็เป็นเรื่องดีๆที่ ต้อง เขาเรียกว่าดึงสูบเข้าตัวก่อนเพราะว่ายังปวดหัวกับการเปิดตัวยังไม่เปิดสักทีนะฮะไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่ปวดหัวมากซึ่งโรมาโน่เขาก็บอกว่า รอก่อนนะเร็วๆนี้แหละใกล้แล้วนะครับมันติดแค่เรื่องเอกสารแค่นิดเดียวจริงเหลือแค่ต้องเซ็นแค่จุดเดียวอะถ้าผู้บริหารของฝั่งนู้นเขาเซ็นให้เรียบร้อยก็จบนะครับก็จะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการถือว่าซานโชจะเป็นนักเตะของแมนยูโดยปริยายเลยนะฮะตอนนี้ก็รอไปก่อนนะ48 ชั่วโมงยันมาถึงการเปิดตัวนะครับดีลนี้มหากาพย์จริงๆขณะเดียวกันนะครับอีกดีลหนึ่งที่เชื่อมโยงกับเราหลายๆคนก็ถามเข้ามากามาแวงก้าเป็นไงบ้างนะครับ วันนี้นิโคลัสโฮเวกนะครับประธานสโมสรของแรนส์ก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยเกี่ยวกับดีลของเอดูอาโดกามาแวงก้านะครับมิดฟิลด์ของแรนส์ที่เนื้อหอมมากตอนนี้โฮเวกเนี่ยเขาไปให้สัมภาษณ์เอาไว้กับ go.com นะครับ ว่าทุกอย่างยังคงเปิดกว้างไม่ว่าจะเป็นการปล่อยตัวในซัมเมอร์นี้หรือจะเป็นการจับนักเตะเซ็นสัญญาต่อไปเรารู้แค่ว่ากามาแวงก้าเนี่ยจะไม่ย้ายทีมแบบฟรีๆแน่นอนนะครับอันนี้คือประธานสโมสรของแรนเขายืนยันเองยังไงก็ต้องมีเงินทุนเข้ามานะครับ เราได้คุยกับบางทีมไปหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่มีอะไรที่ลุล่วงนะครับ ก็น่าจะเป็นกรณีเดียวกับป็อกบานั่นแหละที่สัญญาเหลือปีเดียว ถ้าจะปล่อยก็ต้องรีบปล่อยนะไม่งั้นจะเสียฟรีในปีหน้า ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโรมาโน่ก็บอกว่าแรนส์จะยอมเจรจาแบบจริงจังก็ต่อเมื่อเริ่มเปิดฉากกันที่ค่าตัว 40 ล้านยูโรนะครับแล้วก็ยังมีแค่ 2 ทีมเท่านั้นที่จะแย่งกันได้แก่แมนยูกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเป็นแค่ 2 ทีมเต็งเท่านั้นทีมอื่นเนี่ยแทบจะไม่มีใครสนใจแล้วนะครับ แต่การเสริมกองกลางคนใหม่น่าจะขึ้นอยู่กับทิศทางการย้ายของป็อกบาและก็ฟันเดอร์เบกนะครับสำหรับฝั่งของแมนยูนะป็อกบาต้องดูก่อนว่าสัญญาฉบับใหม่จะเป็นยังไงฟันเดอร์เบกก็มีข่าวหนักกับพวกยูเวนตุสกับบาร์เซโลนา นะครับแบบยืมไปก่อนไปใช้งานเล่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่าบทบาทที่แมนยูเขาไม่ค่อยมีก็ต้องดูว่า2คนนี้จะมีแนวโน้มทิศทางไหนนะครับในการย้าย แต่ถ้าเกิด2คนนี้อยู่ต่อเนี่ยก็อาจจะยากที่แมนยูจะไปดูดีลกามาแวงก้าต้องบอกแบบนี้นะครับผม มาที่ ปิดท้ายกันดีกว่านะครับ คือ ข่าวกับวารานเนี่ยก็เป็นแง่บวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับมีจากข้อมูลที่มาจากสื่อ tier ใหญ่ๆซึ่งวันนี้ผมเอามาจาก3สื่อนะครับใหญ่ทั้งหมดนะ เริ่มด้วยคนในภาพเลยครับกาลอส กาปิโอสายข่าวระดับสูงของมาก้านะครับ เขาระบุออกมาบอกว่าดูเหมือนสัญญาฉบับใหม่ของมาดริดจะไม่ดึงดูดวารานซะเลยนะครับโดยที่มาดริดเนี่ยเขาเสนอค่าเหนื่อยให้ปีละ7ล้านยูโรนะครับแต่ว่านั่นไม่เพียงพอสำหรับนักเตะนะครับซึ่งตัววารานก็ได้ตกลงสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูไปแล้วนะครับ5ปีอันนี้เขาพูดนะ และจะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง10ล้านยูโรต่อปีนะครับแทบจะเบิ้ล2เท่ากับที่เคยรับอยู่กับมาดริดเลยของเก่า เขาบอกว่าของเก่าเนี่ยรับอยู่ 5.5 ล้านยูโรต่อปีแต่แมนยูเนี่ยให้10ล้านนะก็เลยเบิ้ลกลับมาเกือบ2เท่านะครับอันนี้คาร์ลอส กาปิโอบอกมา แต่ประเด็นสำคัญก็คือค่าตัวเนี่ยแหละมาดริดเนี่ยจะเอา 55-60 ล้านยูโรนะถ้าเกิดแมนยูจ่ายไหวก็จัดไปแต่ถ้าเกิดจ่ายไม่ไหวเนี่ยก็ต้องเจรจากันต่อนะครับ อันนี้เป็นการรายงานของฝั่งมาก้านะครับ ก็เป็นสื่อที่ใกล้ชิดกับฝั่งมาดริดกระบอกเสียงโดยตรง ขณะเดียวกันนะครับ โรมาโน่ก็บอกว่าวารานเนี่ย confirm กับต้นสังกัดไปแล้วว่าต้องการจะย้ายทีมนะครับและนั่นคือสาเหตุที่นักเตะเนี่ยเลือกเปลี่ยนเอเย่นมาเป็นบริษัท CAA Base นะครับเพราะบริษัทนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งในพรีเมียร์ลีกครับมี connection ที่ดีมากๆกับนักเตะหลายๆคนในอังกฤษและก็กับแมนยูด้วยนะครับสามารถพูดคุยกันได้ง่ายถ้าเกิดนักเตะต้องการจะย้ายมาอังกฤษเนี่ย CAA Base จัดการให้ได้เลย นักเตะค่อนข้างจะให้ความเคารพกับต้นสังกัดอย่างมาดริดนะครับซึ่งจะรอจนกว่ามาดริดตอบตกลงในการขายเขาก็จะบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนยูแบบเป็นทางการทันทีอันนี้คือสิ่งที่มันแตกต่างจากการรายงานของ คาร์ลอส กาปิโอเมื่อกี้นี้กาปิโอเนี่ยบอกว่าตกลงไปแล้ว5ปีแต่ฝั่งของโรมาโน่เนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ตกลงแต่ใกล้แล้วนะครับคือไม่น่ามีปัญหากับการตกลงอ่ะสบายๆ ส่วนตัวนะฮะ นอกจากนั้นครับทางด้านของมาร์ค ออกเดนคนเดิมเมื่อกี้จาก ESPN นะครับเขาก็บอกออกมาบอกว่า แฟนแมนยูไม่ต้องห่วงนะยังไงมาดริดก็คงต้องปล่อยอยู่แล้วเพราะว่าทีมต้องการเงินทุนและก็ต้องการลดเพดานค่าเหนื่อยด้วยนะครับซึ่งค่าตัว50ล้านปอนด์เนี่ยดูสมเหตุสมผลที่สุดถ้าจะเอาวารานไป มากไปกว่านั้นนะครับ ออกเดนก็บอกว่าแมนยูค่อนข้างมั่นใจว่านักเตะจะเปิดตัวกับทีมได้ทันก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกกับลีดส์นะครับในวันที่14สิงหาคมนี้นะ คือตลาดซื้อขายเนี่ยมันอาจจะลากยาวไปนานกว่านั้นแต่นักเตะมาก่อนตลาดปิดแน่นอนแล้วก็จะได้ลงเล่นในเกมนัดแรกกับลีดส์แน่ๆนะครับโอ้โหอย่างนั้นเลยทีเดียวก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะจบที่ตรงไหนวันนี้จัดมาให้5ดีล6ดีลใหญ่ๆก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกด Subscribe ให้กันแล้วก็มีเพจ Instagram ติดตามกันได้นะครับวันนี้ ฝากสปอนเซอร์ไว้ยาถ่าย123แล้วก็ยาต้านไวรัสนะครับสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันจัดไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพบกันที่siamsport halftime ครับแล้วก็พบกันใหม่กับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ